สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube RMUTP Live นะคะสำหรับวันนี้เราเดินทางกันมาถึงวันพุธกลางสัปดาห์ในตอนของเสือร้ายหรือ จอมโจรในอดีตนะคะ ก็ไล่เลียงกันมาสำหรับวันนี้เป็นคิวของเสือที่เรียกได้ว่ามีค่าหัวสูงที่สุดในยุค 2499 โดยมีชื่อเสียงเรียงนามว่าเสือหวัดนั่นเอง เสือหวัดนั้นเป็นจอมโจรชื่อดังในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองร่วมสมัยเดียวกับเสือดำ เสือมเหสวน เสือใบ รวมไปถึงเสือฝ้าย โดยเสือหวัดนั้นจะออกปล้นในแถบภาคกลาง อย่างเช่นจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดกาญจนบุรีเรื่องราวของเสือหวัดนั้นโด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักกันในกรมตำรวจภูธรภาค 7 ยุคสมัยก่อนนะคะ ปรากฏชื่อเสือหวัดเนี่ยเป็นบุคคลที่ร้ายกาจและมีค่าหัวที่สูงมากๆเลยทีเดียว ชีวประวัติของเสือหวัดนั้นไม่ค่อยชัดเจนนักค่ะ เนื่องจากบุคคลในยุคสมัยก่อนไม่นิยมบันทึกเรื่องราวชีวประวัติกันสักเท่าไหร่ แต่โดยเรื่องราวของเสือหวัดก็ไม่แตกต่างจากเรื่องราวของเสือร้ายท่านอื่นๆ นั่นก็คือชีวิตได้รับความไม่เป็นธรรมจากผู้มีอำนาจอิทธิพลในพื้นที่ จนต้องผันตัวมากลับกลายมาเป็นเสือนั่นเอง ชีวิตในเบื้องต้นของเสือหวัดนั้นก็ไม่แตกต่างจากคนบ้านนอกอื่นๆที่ รุ่นราวคราวเดียวกันสักเท่าไหร่ เสือหวัดก็มีหน้าที่ช่วยบิดามารดาทำไร่นา กระทั่งคืนหนึ่งมีโจรลักควายผู้ใหญ่บ้านจำนวนหนึ่ง แล้วก็หนีมาทางบ้านของนายสวัสดิ์ซึ่งอยู่ท้ายทุ่งของหมู่บ้าน แล้วผู้ใหญ่บ้านนั้นก็ใช้อำนาจของตนที่มีใส่ความว่านายสวัสดิ์และพรรคพวกจำนวนหนึ่งเป็นโจรลักควาย จะต้องจ่ายเงินค่าเสียหายจำนวนมากมาย ที่นายสวัสดิ์และพรรคพวกนั้นไม่สามารถจ่ายได้ ทั้งที่ทั้งหมดนั้นก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเอาผิดนายสวัสดิ์ได้ แต่ว่าได้ใช้อำนาจอิทธิพลของตนและความมีพรรคพวกที่มากกว่ากล่าวเท็จใส่ร้ายนายสวัสดิ์และพรรคพวก โดยว่า ไม่ชอบคอกันมาตั้งแต่ก่อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ด้วยเรื่องของผู้หญิงจึงนำตำรวจมาจับกุมนายสวัสดิ์ซึ่งเมื่อสบโอกาสนายสวัสดิ์เองก็มิได้คิดหนีไปไหนแต่อย่างไร ด้วยการเกรงบิดามารดาและพี่น้องจะได้รับเคราะห์ที่ตนไม่ได้ก่อ เมื่อตำรวจมาถึงจึงถูกตำรวจจับกุมตัวไปดำเนินคดี นายสวัสดิ์และพรรคพวกถูกดำเนินคดีและฝากขังณเรือนจำแห่งหนึ่งทางกรุงเทพมหานคร ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเรือนจำใดเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ กระทั่งวันหนึ่งมีผู้คุม ที่ไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่ได้ออกอุบายว่าจะปล่อยนายสวัสดิ์และพรรคพวกอีกประมาณ 3-4 คนออกจากคุกและกลับบ้านไปโดยอิสระหลุดพ้นจากคดี แต่ว่าต้องไปปล้นเงินจำนวนหนึ่งมาให้เท่าที่ผู้คุมคนนั้นต้องการ นายสวัสดิ์และพรรคพวกขั้นแรกยังไม่ยินยอมทำตามข้อเสนอแนะของผู้คุม ระหว่างอยู่ในเรือนจำก็ต้องถูกผู้คุมกลั่นแกล้งและหลอกลวงด้วยกลอุบายต่างๆนานา จนในที่สุดนายสวัสดิ์จึงต้องจำยอมตามข้อเสนอของผู้คุมนั่นเอง หลังจากออกจากเรือนจำได้นายสวัสดิ์และพรรคพวกก็ได้เริ่มออกปล้นบริเวณในกรุงเทพมหานคร โดยในระยะแรกนั้นยังไม่ได้มีการทำร้ายเจ้าทรัพย์ เป็นเพียงการปล้นเพื่อหวังเอาทรัพย์เท่านั้น เมื่อได้เงินจำนวนที่ต้องการแล้วก็รวบรวมนำส่ง ผู้คุมคนดังกล่าว แต่นั้นมาจุดเริ่มต้นของการเป็นเสือในการออกปล้นของนายสวัสดิ์ก็เริ่มขึ้น จนกระทั่งเหตุการณ์ปล้นเหตุการณ์หนึ่ง ผู้คุมได้สั่งให้ไปปล้นบ้านเศรษฐี เมื่อไปปล้นบ้านเศรษฐีผู้นั้นก้าวแรกที่ขึ้นไปถึงประตูบ้าน นายสวัสดิ์ถูกระดมยิงเข้าเต็มหน้าอกตกลงจากบ้าน แต่ด้วยเป็นคนมีวิชาอาคม กระสุนปืนและอาวุธต่างๆจึงไม่สามารถทำอะไรนายสวัสดิ์ได้ แต่พรรคพวกของนายสวัสดิ์ถูกยิงเสียชีวิตกันหลายราย หลังจากหนีรอดมาได้ทราบภายหลังเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการวางแผนของผู้คุมในเรือนจำ ต้องการจะปิดปากนายสวัสดิ์และพรรคพวก นายสวัสดิ์และพรรคพวกที่รอดอยู่ถูกไล่ล่าอย่างหนัก จึงแยกกันหนีไปคนละทิศละทางพร้อมทั้งข้อหาอุกอาจที่ตามหลัง โดยบางคดีนั้นก็ถูกยัดเยียดจากผู้มีอิทธิพลต่างๆนายสวัสดิ์หนีกลับบ้านก็ไม่ได้จึงต้องซ่อนตัวอยู่ตามต่างจังหวัดบริเวณพื้นที่เขตติดต่อสุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม โดยต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนกลับบ้านไปใช้ชีวิตตามเดิมไม่ได้ สิ่งแวดล้อมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบีบบังคับ เหตุนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาเป็นเสือร้ายอย่างเต็มตัว เขาออกปล้นอย่างร้ายกาจแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมโจรที่โหดเหี้ยมของเมืองสุพรรณบุรีที่มีค่าหัวสูงในนามเสือหวัดนั่นเอง หลังจากที่ได้ก้าวเข้าไปเป็นเสือร้ายอย่างเต็มตัว เสือหวัดได้ออกปล้นไปในหลายๆพื้นที่โดยจะเลือก ถือฤกษ์ปล้นตามยามต่างๆ และก็ปล้นเฉพาะบ้านที่มีฐานะร่ำรวย โดยเป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างขวางมีบารมี จึงทำให้เสือหวัดนั้นมีสมุนมาก แต่ด้วยการปล้นแต่ละครั้งเสือหวัดจะไม่ปล้นเจ้าทรัพย์จนหมดตัวเหมือน ซุ้มเสืออื่นๆ โดยจะปล้นแบ่งเอาเพียงบางส่วน เหตุนี้จึงทำให้ต่อมาพวกของเสือหวัดจึงหมุนเวียนเปลี่ยนออกจากกลุ่มเสือหวัดไปอยู่กลุ่มซุ้มเสืออื่นๆ เมื่อออกปล้นได้เงินทองแล้วเสือหวัดก็ยังคงมีใจกตัญญูนึกถึงคุณบิดามารดาและผู้อื่นๆ ได้เอาทรัพย์จำนวนหนึ่งนั้นไปให้วัดและชาวบ้านที่ยากจน รวมถึงบิดามารดาซึ่งก็ชราภาพแล้วก็แบ่งเอาไปให้ด้วยนะคะ โดยการเอาไปให้บิดามารดานั้นก็คือแอบเอาไปซุกซ่อนไว้ในบ้าน โดยทราบว่าบิดามารดาไม่ยอมรับเงินของเสือหวัดที่มาจากการปล้นเลย แต่เมื่อบิดามารดามาพบเงินทองเหล่านี้เข้า เมื่อทราบว่าเป็นเงินร้อนของลูกชาย ก็หาได้ยินดีรับเงินทองเหล่านี้ไม่นะคะ มีแต่ขอร้องให้ลูกชายนั้นเลิกดำเนินชีวิตแบบนี้สักที เสือหวัดยังคงแอบไปมาบ้านตนที่ศรีประจันอยู่เสมอๆค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวว่ายุคนั้นข้ามทุ่งเลยท้ายทุ่งบ้านเสือหวัดไป อันเป็นทุ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่าทุ่งละหาร ลักษณะภูมิประเทศในยุคสมัยนั้นเป็นทุ่งนา ต้นไม้เนี่ยรกมากมายเลยทีเดียว มีบ้านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งชอบเลี้ยงบรรดาเสือร้าย เป็นที่กบดานมั่วสุมของเสือร้ายมากมาย เสือร้ายที่มีโอกาสก็มักไปมาหาสู่ คือเสือหวัด เสือใบ เสือฝ้าย เสือพุทธ ปืนทองเป็นต้นนะคะ และบ้านผู้ใหญ่ท่านนี้เองก็ได้เกิดเหตุประทะกันระหว่างตำรวจกับเสือร้ายครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง เล่ากันว่ายิงกันชนิดที่ลั่นทุ่งเลยทีเดียว มีทั้งตำรวจและเสือร้ายตายกันตามๆกัน เสือหวัดเองเคยลูบคมเจ้าหน้าที่บ้านเมืองบุกปล้นบ้านนายอำเภอท่านหนึ่ง พร้อมทั้งชิงปืนทองของนายอำเภอท่านนั้น ที่ว่ากันว่าทันสมัยและสวยงามมากในยุคนั้นมาด้วย แต่ต่อมาก็เอาไปฝากน้องชายที่บ้านศรีประจัน แต่น้องชายไม่รับไว้ แต่พี่เขยเสือหวัดสนใจเสือหวัดจึงมอบให้พี่เขยคนดังกล่าว จุดจบของชีวิตเสือหวัดว่ากันว่าครั้งสุดท้ายที่เสือหวัดได้เดินทางมาเยี่ยมมารดา ส่วนบิดาของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว ก็คือเขาเดินทางกลับไปเยี่ยมแม่นะคะ รวมไปถึงเยี่ยมพี่น้องที่บ้านเกิด ขากลับได้รับ ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้าน และ พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยไปสมทบเป็นลูกน้องเพิ่มเติมอีก 3-4 คน การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาบ้านเกิดครั้งสุดท้าย ก่อนเสือหวัดจะสิ้นลายประมาณช่วงยุคพ.ศ. 2500 ด้วยการปราบปรามจากเจ้าหน้าที่ตำรวจตามคำสั่งให้จับตายณท้องทุ่งชายเมืองสุพรรณบุรี บริเวณแถวอำเภอสองพี่น้อง อำเภออู่ทอง หรือเข้าเขตจังหวัดกาญจนบุรีนี่ก็ไม่ได้มีการระบุแน่ชัด โดยการดวลปืนกันครั้งใหญ่กับตำรวจ ก่อนจะถูกปิดคดีและเรื่องราวเงียบหายไป โดยทั้งญาติพี่น้องและบุคคลอื่นๆไม่มีใครทราบถึงแม้กระทั่งหลุมศพของเสือหวัดนั่นเองค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเสือร้ายนะคะที่นำมาฝากกันใน 10 นาทีคดีดังในวันนี้ สำหรับพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวของ สี่เสือแห่งสุพรรณบุรีนะคะที่จริงๆวันนี้ก็เอ่ยชื่อพวกเขาเหล่านั้นมาหลายครั้งแล้วทีเดียวนะคะ แต่จะเป็นเรื่องราวของใครนั้นติดตามรับฟังกันได้ใน episode ถัดไป วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ